โอเคครับผม ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอันนี้ก็มาอยู่กับช่องNANON EIEI นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถนะครับอันนี้ก็เป็นรถผมเองนะที่ผมซื้อมาประมาณเท่าไหร่นะบอกเขาดิ
แปดล้าน
แปดล้านครับเศษตังค์วันนี้ก็ทำ YouTube ได้ประเดือนละเดือนเท่าไหร่นะบอกบอกเขาไปดิ เดือนละสองสามล้านประมาณนั้นนะ
หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน ได้
และนี่รถอ่ารถผมก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็ทำแบบโปกขึ้นไปครับหาแนวทางครับใครมีแนวทางก็ อ่าคอมเมนต์ได้ครับแม่ก็ทักเฟซมานะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้อ่าใต้คลิปนะ นี่ครับรถก็เป็นรถอ่า ไม่ทำอะไรมากครับก็ใส่โลอย่างเดียวครับ นี่ขอบล้ออ่าขอบล้อของอ่านไม่ออกครับ สั่งมาในอ่าลาซาด้าครับอ่าไม่ได้ล้างนะครับรถไม่ได้ล้าง รถไม่ได้ล้างครับดูสภาพครับเนี่ยจานเป็นจานเจาะครับจานแบริ่งครับ อันละอ่าเจ็ดร้อยครับ
ได้ก็ตายตายหัวจานเพียเลย
ของแท้ของแท้ครับ
กูอยากไปสิเนี่ย
เหนื่อยครับแป๊บนึง อันนี้ก็คืออ่าท่อผ่านะครับเดี๋ยวค่อยฟังเสียงกันตอนอ่าใกล้ใกล้ใกล้จบนะ
เข้าพาเลย พาหนุ่มพานี่
อ่าตรงนี้มีรอยดุ้งครับอ่าเนื่องจากตกอ่าตกหน้าผานะครับ ครับตกหน้าผา ครับรอยตกหน้าผาเห็นไหมครับผมเห็นไหมครับ
ไม่
มาดูมาดูพี่เวนเลย นี่
ตกหน้าผาครับอันนี้ก็เป็น
ไหน
arm arm ยืดนะครับเนี่ย arm ของอ่าอะไรไม่รู้วะ อ่านไม่ออกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านดู
เนี่ยครับ arm เองครับ
เขาเขียนภาษาอังกฤษ
สองนิ้วครับยืดสองนิ้ว
อะไรวะเนี่ยสิ่งเขียน
<coughs> อันนี้ครับ แล้วชุดสีครับ ลาซาด้าบางงานอะไรลาซาด้าคันนี้
อะไรลักษณะ
แล้วก็นี่ครับ
เพจไหนครับเพจไหนครับ
อ่าไม่ไม่เขาไม่จ่ายครับ เขาก็จ่ายเราโฆษณาให้นะครับ แล้วอ่าถามว่ามีเยอะไหมมีแค่นี้นะครับไล่น็อตครับนิดหน่อย
นี่บางบางท่อครับ
บางท่อครับนี่ครับน็อตเหล็กครับอันนี้น็อตทองครับอย่าทำครับ
นี่เหล็กครับ
นี่ครับพวกน็อตเหล็กครับทางคันนะครับยกเว้นน็อตเครื่องนะครับ นี่ครับอย่าทำครับน็อตทอง บางท่ออ่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรวะ
เอ่อรีวิวนั้นนักคมหน่อยครับ
น็อตคมเหรอครับนี่ครับน็อตคมอ่ะสองตัวครับมีแค่นี้ครับมีปัญญาซื้อแค่นี้ครับจนครับ ครับอ่างั้นเรามาฟังเสียงท่อนะครับผม
ฉันขอแมงคนหนุ่ม
ไม่ดังครับ ฟังได้ครับ ฟังครับเอาฟังครับ
ยังของยังแมงครบไหมล่ะ
อันนี้ก็ไม่ทำสเต็ปอะไรบ้างครับ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ใส่กับกองเลสนะครับ
ลองพี่ลองคิดว่าคน
กองเลสต่อกองเดิมครับมาสองดูได้ครับ
คน คนอยู่เมืองของพี่น้ำนะไหน
สองนี้ครับนี่ครับอันนี้ครับ ไม่สองทางไหนดีวะ
มองไม่เห็น
เนี่ยตรงนี้ครับตรงนู้นนี่ครับ
เนี่ย
ครับจะเป็นกองเลสนะครับนี่ครับกองเลสครับต่อ ปาดปาดกองเดิมนิดหน่อยครับให้เข้าไปได้ครับ ไม่อยากเอาใจกองอ่อนครับปัญญาอ่อนครับ เอายิง มีพวกเด็กกระโปรงให้นะครับทำนะครับ อ่ารถผมก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วรถไอ้ทันคิงเราคลิปต่อไปนะครับรถโง่โง่กากๆครับ
อยู่นะอยู่นู่นครับ
ไอ้ทันคิงมันอยากเป็นเอกกับน้องนายตอนนี้ก็เป็นอ่า เป็นไอ้โควิดใกล้ตายแล้วครับใช่ไหมใช่ไหมทันคิง แล้วมึงเปลี่ยนชื่อช่องละ
อะไรวะเดน้อยเดน้อย
ชื่ออะไรนะ เด็กน้อยครับ
เดน้อย
ทันคิงเราปิดตำนานแล้ว อันนี้ครับ
เดน้อยเรียน
นี่ครับสติ๊กเกอร์อันนี้สติ๊กเกอร์หาอ่ากวาส้นตีนครับ
อามเบี้ยว
ครับเหลืออีกอย่างหนึ่งครับอาร์มอ่า อันนี้แบบตกหน้าผาร้อยร้อยล้านเมตรนะครับ ดูครับอาร์ม
ทำ
มาตั้งคู่ให้ดูครับผมตั้งคู่เฮ้ยเฮ้ยไม่กูถ่ายคลิปดูตั้งคู่ได้ไงวะ อืม
ดูดูแอดวานนะฮะ
เอ้ย
อาร์มครับอาร์มมันโคตรครับ
เดี๋ยวมอง
ดูดีครับดูดีครับอาร์มมันโคตรนะครับ
เออ เนี่ยต้องมีคนใช่ไหม
ใช่ครับผม
ต้องเนี่ยคน
คดไหมฮะคดคดแหละ
ก็ขยังปัญญาอ่อนแค่นี้ครับผมรถผมก็ไม่มีอะไรมาก
ลูกแปดสิบ
ครับผม
เรื่องรีวิวคันนี้ด้วย
ลูกเดิมครับผมลูกเดิมไม่ได้ใส่แคมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งร้อยสามบวกนะครับ
พี่นนท์รีวิวคันนี้ว่าพี่นนท์
ก็ ถามว่ากินห้าสารได้ไหม ไปให้พ่อกินนะครับ กินได้ถามจริง
ไป
แค่แคมตัวเดียวผมยังกินไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ อ่ารถผมก็เขาเรียกว่ากลับมาดุกนะครับ
กลับมาดู
หาแนวทางครับหาแนวทางครับ
พี่นนท์คันนี้
ผมไม่ได้ใส่แคมตอนปีใหม่ครับตอนนี้วันที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบนะครับอ่าอีกสิบวันนะครับไม่ใส่แคมนะครับ มองเหมือนจะแรงหน่อยนิดหน่อยอะไรมากๆครับ เดี๋ยวไปดูรถอีกคันหนึ่งเลยครับ
Two thousand years later.
ครับ
นี่ครับนี่ก็คืออีกคันหนึ่งนะครับอ่าเป็นคันของอ่า
ร้านไหนจะนอน
เดน้อยนะครับหรือว่าซันคิงของเรานั่นเองนะครับเป็นเวฟอ่าร้อยสิบ ไอตัวใหม่สองพันยี่สิบนะครับหรือเปล่าวะ
ตัวใหม่
ฟังแทงถอด
ไม่ใช่นะครับ
เล่นถอดเล่นถอด
คันนี้ก็ทำอ่ามีเบาะนะครับ เบาะนี้ไม่โฆษณาครับ ไม่จ่ายครับ แล้วกรอบทะเบียนครับกรอบทะเบียนเป็นอ่า
ยังแบบ
คาร์บอนอ่าเป็นเหมือนแบบอะไรวะ
มองเห็นไหม
เหมือนงานเขาเรียกงานอะไรวะ
ไม่พี่เดชเอาอย่างไร
งานงานชุบหรือเปล่าใช่ไหม
มันตอนมีแดด
เขาเรียกงานอะไรวะ
บ้า
ไม่รู้กันครับ
อะไร
แล้วก็ท่อนะครับท่อท่ออะไรไม่รู้ครับ
โนแดนโน What?
เอ็มสปีดหรือเปล่าปาดผิดเนี่ย
บ้า บ้าบ้าบ้า ผมไม่ได้จ่าย
แล้วก็มีอ่าผักเท้าหน้านะครับเป็นสีแดง
ปลาเป็นสีแดง
นะครับแล้วก็โลครับขอบเป็นขอบอ่าอะไรวะ
ไปจับเลย
โลโก้ครับไม่เคยล้างครับคันนี้ ดูสภาพก็รู้ครับมาปุ๊บถ่ายบับเลยครับ
ไป
ปั๊มเดิมครับจานเดิมแค่นั้นนะครับแล้วก็โหลดหน้านิดหน่อยครับนี่ครับ อ่า
นี่ครับ
แล้วมีอะไรครับ แล้วขาตั้งครับขาตั้งรูปส้นตีนครับ
รีวิวแล้วครับรีวิวแล้ว
ครับประมาณนี้ครับ <coughs> แล้วท่อนี้ก็เป็นท่อผ่าเปิดนะครับอ่าสนใจก็อ่าฝากได้นะครับ เราฟังเสียงกันเลยครับผม
ถอยแล้วนะ มาถอยแล้วนะ
ลืมตาไอ้เหี้ย ยังไม่ได้ปิดนะครับยังไม่ได้ปิดครับ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ครับผมคันนี้ก็ใส่อ่าไม่ได้ใส่กรองเหล็กนะครับคันนี้เป็น เอาไส้กรองออกนะครับ
พี่เรียกใส่กอง
ประมาณนี้นะครับผม <coughs> รถของผมสองคนก็มีประมาณนี้ครับแล้วถ่ายมุมสวยๆให้ดูนะครับผม
เคยลอง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ร้อยยี่นะ
กด subscribe กดแชร์นะครับ
ถ้าไหลซื้อเลย
ช่องNANON EIEI นะครับแล้วก็ช่องเดน้อยนะครับ
อันนี้อะไรไหม เหลือง
แล้วก็ช่องตากล้องอ่าช่องอะไรนะครับ
PU IKE ครับ
คุยคือนะครับผม ก็เดี๋ยวฝากลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็สนใจก็มาดูช่องพวกเด็กกระโปรงได้นะครับผม
เฮ้ยเหยียบก่อน
แล้วก็อ่า
แป๊บนึงว่ะต้องเกียร์หนึ่ง
ที่จะลงไฮไลท์ Free Fire ก็ชาติหน้านะครับ ตอนนี้ก็กูเรียนนะเรียนนะครับบ๊ายบายครับผม